มาต่อกันอีกสักคลิปนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงทำงานกับเด็กพิเศษนะคะ อารมณ์ก็เหมือนพี่เลี้ยงน้องอะตัวเองก็คือ ก็อาจ ไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวนะคะ แต่ว่าจะมีแบบว่านั่งดูทีวีกับน้องทำกับป้อนข้าวน้องนะคะ แล้วก็ มีการกิจกรรมสันทนาการนะคะ อาจจะอ่านหนังสือทำนู่นทำนี่นะคะ ดูทีวี หรือว่าจะขับรถพาน้องไปเที่ยวนะคะ แล้วถ้าเกิดเราใช้รถของตัวเองขับเนี่ยทุกคนเราสามารถเบิกค่าน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกันเออวางแผนว่าเออวันนี้จะไปเที่ยวไหนกันอะไรเงี้ยก็ไปเป็นกลุ่มก็อาจจะพาน้องๆนะคะ ไปปิ้งย่างบนเนินเขาเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะปิกนิกนะคะ มันแล้วแต่เราจะวางแผนนะทุกคน แล้วพี่เลี้ยงหนึ่งคนกับเด็กแค่หนึ่งคนนะคะ ตอนที่เราทำแต่ว่า เออไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี อะไรเพิ่มเติมนะคะ ที่ทำกับเด็กพิเศษก็มาเม้นบอกเพื่อนๆได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ แล้วตอนที่เราทำนะคะ ทุกคนมันจะเป็นเป็นศูนย์ของเด็กนะเด็กพิเศษนะคะ ที่แบบแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ คือเด็กจะไม่ได้ค้างคืน เราไม่ได้แบบมีเวรกลางคืนอะไรแบบนั้นนะคะ คือเย็นๆเนี่ยผู้ปกครองเขาก็จะมารับนะคะ เอ่อขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ